P N K Global twenty-four.
มาถึงแล้วเราทักทายท่านผู้ชมกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
พี เอ็น เค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการเกษตรสนามเป้าช่วง
เกษตรสนามเป้าช่วงการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงครึ่งเช้าๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ขับมาจากกรุงเทพเลยพามาที่ไหนนี่
พามาเที่ยวที่นี่เลยจันท
จังหวัดอย่าง
บุรี
อ๋อจันทบุรี
ถ้าถามว่าจันทบุรีอาจารย์จะนึกถึงอะไร
สวนสนุก
เออ มีที่ไหนจันทบุรีสวนสนุก
สวนน้ำก็ได้
สวนน้ำ
เออ
มีไหม
มีดิที่มีปลาโลมาไงใช่ไหมเออจะพาไปดูปลาโลมาเหรอ
น่าจะมี <laughs> เออเออใช่ใช่ใช่ แต่วันนี้ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่ วันนี้เราจะพาเอาใจพี่น้องเกษตรกร
อืม
มาเที่ยวสวนทุเรียนเมือง
สวนทุเรียนโอ้โห
จันทบุรี แล้วก็สวนมังคุดด้วย คือเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะรัฐพามาดู
ครับ อืม
มาดูเนี่ยคือสวนเนี่ยแย่มากๆ
อ๋อมาดูปัญหาของเขาใช่ไหมอืม
แต่ ใช่มาดูปัญหาในโรคภัยไข้เจ็บของทุเรียน
อืม
แต่วันนี้เรากำลังจะมาดูว่าที่เราดูเมื่อสามเดือนที่แล้วว่ามันฟื้นขึ้นมาแล้วหรือยังอาจารย์
ครับ อ
ไปเยี่ยมืพี่วิรัตเขาหน่อย
ม มา follow ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพัน
อ้าวโอ้โหสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
อ่า พี เอ็น เคสวัสดีคร บอืม
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนี่คือสมาชิกชาว พี เอ็น เค ใช่ไหม่
ใช
หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ พี เอ็น เค แล้ว
ดีขึ้นครับภูมิใจครับมันออกดอกทุกต้น
ตอนที่ประธานมาเมื่อสามเดือนที่แล้วใบมันไม่ได้สวยอย่าง
อ่า
ใบครับใบมันไม่ดีเลยครับอืม
นี้เลย ค่ะ
อืม
ประธานยังบอกผมว่าใบไม่สวย
ใช
ครับ
เอ่ อทีนี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่ามันมันเป็นแบบนั้นไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
เออ
แล้วเราก็มาใช้ปุ๋ยของ พี เอ็นเค
ใช่
สามเดือนเต็มๆเลย
อืม
เป็นยังไง
ใช้สามเดือนเต็มๆอ่ะใบดีทุกต้นพอช่วงออกดอกก็ยังใบใบใบก็สวยนะ
อะไรเนี่ย มันมันหลงฤดูมาได้ยังไงอะพี่
อืม
นู่นน่ะเต็มไปหมดเลย
โอ้
มันหลงมาหน่อยครับ
นี่นี่ลูกแรกของฤดูกาลเลยไหมเนี่ย
อืม อันเนี้ยนะชุดเนี้ยเท่าของผมอ่ะโดนฝนเกือบทั้งเดือนไม่โดนฝนนะ
อ่า
หมายผลได้เป็นตันอะรุ่นเนี้ย
อืม อย่างนี้กินได้ยังพี่
กินแล้วใช่ไหม
ยังครับ อีกอีกอีกประมาณนู่นละมกราสิ้นอ่ะ
พี่ผู้หญิงบอกอ่อนอยู่ ประธานอย่าเพิ่งกินเขาบอกว่าปีเนี้ยทุเรียนมีปัญหา เพราะว่าไม่ค่อยออกดอก
ครับ
ไม่ค่อยออกผลกัน
ใช่ครับ
อืม
เลย
อืม
นะคะ แต่ละสวนแต่ละสวนของจันทบุรี
ครับ
อืม
แต่ของเรานี่ทำไมลูกเต็มต้น
ไม่รู้ครับดอกเต็มต้นเลยนะทุกต้นเลยนะ
<laughs> ดอกเต็มต้นเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวไปดูไอ้ต้นที่บอกว่ามันมันจะตายแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ใช่
ไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดง มแผ่น
ทุเรียนพันธุ์น้ำว้า
เว้ย
<laughs>
ไม่ใช่นี่กล้วยกล้วยอาจารย์กล้วยโอ้โหเบื่อคนกรุงเทพจังเลย
ดกดกดกดีด้วย
แหมบอดิน เดี๋ยวนี้ภูอย่างนี้เขาโอเคไหม
โอเคครับสมบูรณ์สวยนะฮะ
อ๋อสมบูรณ์
ภูภูภูมันเป่งเต็มที่เลย
อันนี้เขาเรียกว่าดอกเริ่มบานแล้วก็เป็นหางแย้อะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ
ไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนไหนคือหางแย้ครับ
อืม
หางแย้ยังไม่พอ
ยังไม่โผล่ครับ
ถ้าเป็นรัฐเนี่ยรัฐเสียดายมันนะ
ไม่เสียดายแล้วครับ
อันนี้ได้หนึ่งลูกสองลูกสาม
กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ลูกโหเพียบเลยโอ้โหรวยเลย
อะไรก็จะกิน จริงๆมันคือหนึ่งดอกหนึ่งลูกไหม
ใช่
ใช่ครับจริงเนี่ยถ้ามันติดเราจะไว้ได้ประมาณห้าลูกนอกนั้นถ้าติดก็ขีดทิ้งเกลี้ยง
มัน มัน เออมันติดมากเกินไป
ครับผมเพราะทั้งกิ่งมันมีหมดอ่ะ
อ๋อ โห
เราแบ่งแยกกันไปได้เลย
แล้วใช้ยังไงพี่วิรัตสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ย
น้ำน้ำพันลิตรครับ
ค่ะ
ต่อต่อต่อหนึ่งขวดครับเนี่ย
ค่ะ
นะแต่อย่าใส่ทั้งขวดนะครับ
อืม
เปิดฝา
เอาเปิดฝาก่อนนะ
โอ้ ย
เฮ้ยพี่วิรัต โดนขโมยทุเรียนป่ะน่ะ
สงสัยครับ
ฮะ
ปาดด้วยดอกเลย
โอ้โห
ท่านประธานโอ้
พี เอ็น เค
เออ
พวกเดียวกันอันนี้คือใครคะเนี่ยแนะนำตัวเองค่ะ
เป็นทีมสำรวจภาคสนาม
ค่ะ
ติดตามผลของบริษัท พี เอ็น เค Global สองสี่ประเทศไทยของเรา
ค่ะ
มาดูแล้วเป็นยังไงบ้างติดตามผลเป็นไงบ้าง
คือส่วนนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยมาติดตามผลจากสังเกตจากต้นป่วยต้นนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำเพชรนาคาสูตรหนึ่งและสูตรสองแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดปลาวาฬบิ๊กเวฟของเรา ใส่ทางดินแล้วก็ปุ๋ยชนิดน้ำฉีดพ่นทางใบ
ค่ะ
สังเกตที่แผลลำต้นต้นนี้ครับที่ว่าอาการหนักๆรักษาแผลหายข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งรัดอ่อนมาพร้อมดอกครับจากต้นที่ไม่มีใบเลยตอนนี้รากรากเดินใบเดินดอกมาครับ
อือหือ ค่ะ
อ๋อ
สมบูรณ์ทั้งต้นครับ
เหรอ
ปกติถ้ามันออกดอกใบมันจะหายอย่างนี้เหรอ
ถ้าปกติชาวสวนเนี่ยถ้ากลัวกันเนี่ยถ้าออกดอกปุ๊บหรือติดผลถ้ามีรากอ่อนเล็กๆเนี่ยจะสลัดทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้อดีของปุ๋ยเราคือ
อ๋อ มาทั้งคู่เลย
มาทั้งหมดครับ
โอ
คือรากสม้บูรณ์ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์
อืม รากด้วยต้นใบดอก
โหดอกสมบูรณ์
บำรุงสมบูรณ์ทั้งต้นครับ
นี่นี่นี่
โอ้โห
ท่านี้มันจะเป็นดำหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ยมันจะเป็นแบบจุดดำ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 หมดเลย
ค่ะ
แล้วนี่มันหายหมดแล้วเนี่ย
โอ
ครับ
ไม่มีดำเลย
้
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับที่อาการมันดีขึ้นน่ะ
มันก็จะประมาณเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆมั้ง
ประมาณเดือนกว่าๆ
โอ้
เออเดือนกว่าๆอืม
เองอ๋อก็หายละ
ใช่เพราะนั้นปั๊บถ้าฉีดก็เครื่องก็คือฉีดไปด้วยถ้าว่า
โอ้แต่ฉีดแล้วมันเห็นผลก็โอเคเนาะ
ค่ะ
วันไหนไม่ได้ฉีดเครื่องก็สองสามวันก็ฟอกกี้
ใช้ฟอกกี้ฉีด
ค่ะ
อืม
มันเน้นเลย
อืม
เน้นที่แผลเลย
ค่ะ
ปีนี้สวนทุเรียนเขาบอกติดยากมาก แต่เมื่อมาใช้ พี เอ็น เค ของเรานะครับ สวนของคุณวิรัตนะติด
นี่เห็นเห็นเลย
ติดทั้งทั้งสวนเลยนะครับ เห็นเห็นหลาย
อืม
ๆ รุ่นด้วย มันมีบ้านหนองแหวนที่สวนมังคุด นะครับ มันจะงามขนาดไหน เดี๋ยวไปเจอที่ที่สวนมังคุดก็จะรู้ความงามอีกทีหนึ่งครับ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสวนมังคุดกันเลยครับ
ค่ะ
โอเคครับ
และตอนนี้ก็มาถึงสวนมังคุดของพี่อาคมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ ผลิตผลหลังจากที่ใช้ปุ๋ย พีเอ็น
ก็
เค
พอใจครับ
อืม
พอใจว่าผลผลิตได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เราพอใจสมบูรณ์ดอกดีขึ้นครับผมใบสวยครับ
อืม
อ่ะขยายความคำว่าพอใจหน่อยเป็นยังไงอืม
คำว่าพอใจก็เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้อย่างนี้ตอนนี้เรามาทำอ่าใบออกมาสวยแล้วก็เห็นดอกแล้วก็สวยครับผม
อืม
โห
ใบออกมาสวยคือใบมันใช่ไหมใบใหญ่ใบมันใช่ไหม
ครับผม ใบใหญ่ใบมันนะครับ
อืม
เนี่ยหันไปมองเนี่ยโอ้โหใบสวยเลย
ครับ
ใช่
จริงๆอ๋อ
ตอนนี้ดอกมังคุดกำลังบานนะครับ
กำลังบานแต่ว่าลูกก็ติดแล้วด้วยเออลูกก็ติด
ขึ้นเม็ดแล้วครับขึ้นเม็ดแล้วขึ้นอ่าฮะ
อ๋อ
แล้วเราฉีดมาเรื่อยๆเลย
ฉีดมาเรื่อยๆแล้วก็ปุ๋ยตัวนี้ก็คือขาดไม่ได้นะฮะปลาวาฬเราเนี่ยเราก็ใช้ตลอดเพราะ
อืม ใช้โคนต้นใช้ยังไงพี่อาคม
ใช่ครับผมใช้ ก็คือแบบว่าต้นใหญ่เราก็เพิ่มเยอะหน่อยนะฮะแบบว่าเพิ่มเยอะ
ค่ะ
อ่าเริ่มปริมาณ
หน่อย ต้นนี้เฮ้ยใบไม่เขียวเหมือนเท่าต้นนี้เราก็เพิ่มอีกหน่อยนึงมันก็จะได้สีเท่ากันอะไรอย่าง
อ๋อ
แล้วต้นหนึ่ง
เงี้ยครับ
อ่า
กี่ลูกอ่ะ
อ่าต้นต้นหนึ่งนี่ประมาณโลครึ่งหรือสองโลแล้วแต่ขนาดต้นครับคือถ้าปุ๋ยทางดินเนี่ยเราจะใช้วิธีว่าใช้น้อยแต่บ่อยครั้งนะฮะเราปล่อยไม่
โห
อ๋อ
เราเราไม่ปล่อยให้โทรมอะไรเงี้ย
ครับแล้วปุ๋ยน้ำล่ะครับ
ปุ๋ยน้ำเนี่ยผมใช้ว่าน้ำสองร้อยลิตรก็ใช้อ่าหนึ่งร้อยซีซีนะฮะอ่าหนึ่งร้อยซีซีฝาแดงฝาเหลืองอีกหนึ่งร้อยซีซีรวมยอดแล้วเป็นสองร้อยซีซีต่อน้ำสอง
อ๋อ ครับ
ร้อยสี่
ร้อยลิตรครับผม
ต่อน้ำ
ครับผม
สองร้อยลิตร
ครับถ้าดินเขาแข็งแรงธาตุอาหารเขาเพียงพอเขาก็ไม่ค่อยมีโรคอะไร
ก็เหมือนเดิมพูดพูดโม้ไว้
จริงเปล่า
เห็นหรือเปล่าเนี่ย
รัฐแต่เชื่อเต็มร้อยแต่มีแต่อาจารย์คนเดียวนี่แหละ
เออ แทนท่านผู้ชมไง
อ่าอ่า
เออ
อ่าต้องพาไปดู
อ่า
เออ
อ่า
ถ้างั้นหมอ
อยากจะเห็นของจริงใช่ไหมครับเอาจัดให้ครับมาอยากจะเห็นของจริงมาเลยครับเอาเชิญทางนี้ครับผม
ใช่ครับ อ่าไปเลยไปเลยตรงไหนไปเลยครับไป
อุ้ยมันซ่อนอยู่เหรอ
หืม
ครับผมเพราะว่าพวกมังคุดนิสัยมังคุด
โอ้อาจารย์
ครับ
นี่เขาจะอยู่ข้างล่างเออเขาจะไม่อยู่ด้านด้านด้านแสงอันนี้คือแสงปรุงอันนี้ดอกเขาจะอยู่ข้างล่าง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ครับลูกเขาจะอยู่ข้างล่าง
คือแบบต้องเราต้องดูตอนนี้เขายังลูกเล็กอยู่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกยังเนี่ย
ใช่ครับ เออเนี่ย อ่านี่ขึ้นขึ้นเม็ดแล้วขึ้นขึ้นลูกแล้วครับนี่รอเกสรร่วงนะครับ
อันนี้คือเม็ดเรารู้แล้วใช่ไหมเนี่ยมีกี่เม็ดเนี่ย
ครับผม
อันนี้คือลูกที่เราจะ
ครับ
หนึ่ง
กินพอมัน
ใช่
สอง
โตอืม
ครับผม
สามสี่ห้าหก
เออนั่นคือมันจะมีหก
เจ็ด
มีหกกลีบ
หกกลีบนะฮะอยู่ในลูกนี้ตอนนี้ที่เขายังไม่
มีหกกลีบ
เขาซ่อนเขาซ่อนเขา
ค่อยชัดเพราะว่าเขายังไม่ค่อยบาน
โอ้โ
ซ่อน
เห็นไหม
ห
เขาซ่อน
ชัดยังครับทีนี้ว่าดกไหมฮะถ้าว่าถ้าลูกเขาโตแล้วฮะจะดกไหมครับเนี่ยเนี่ยลักษณะที่ว่า
ใช่ โห โอ้โ
อืม
นี้เขาขึ้น
ห
เป็นไงเห็นเรื่องผลิตผลผลผลิตของ
โอ้โห
<laughs> ของเออเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ย
ชื่นใจดีจังเลย
พี เอ็น เค นะครับอืม
ใช่ค่ะ ก็ยินดีกับชาวสวนด้วยกับพี่อาคมด้วยนะคะ
อ่า ครับแล้วก็พี่วิรัตด้วยนะครับ
ใช่เลยสองสวนทุเรียน
วันนี้เรา ครับทั้งทุเรียน
ทุเรียนแล้วก็มังคุดนะคะ
ใช่
เวลาหมดหมดเวลาในวันนี้นะคะ
ครับ อ่าวันนี้ท้ายรายการแน่นอนต้องมีแจกรางวัลวันนี้จะแจกอะไรครับ
ก็ต้องแจกนี่เลยโปรไบโอติกกินแล้วหล่อกินแล้วสว้ย
โปรไบโอติก โอ นะเป็น
พี่น้องชาวสวนเกษตรกรก็สามารถทานได้ในเรื่องลำไส้ให้สะอาดนะคะ
ครับ ทาน อืม ทานง่ายด้วยที่สำคัญน่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ยากเหมือนทุเรียนต้องปอกนะอันนี้แค่ฉีกซองกรอกปากจบคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า
เอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนมังคุดนะครับ จังหวัดอิหยังคำตอบที่หนึ่งครับ จังหวัด
จันทบุรีครับ
จันทบุรีคำตอบที่สอง
ระยองครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ ข้อหนึ่งครับ จังหวัด
จันทบุรีครับ
ข้อสองจังหวัด
ระยองครับ
ครับ รีบตอบมาทาง Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
รับไปเลยพรีไบโอติกสองรางวัลนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง พี เอ็น เค ท่านผอท่านผู้จัดการทุกท่านที่มาต้อนรับนะคะ
ครับ อ่า ครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของสวนด้วยพี่วิรัตนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พี่อาคมนะครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับพวกเรานะครับ ในรายการเกษตรสนามเป้าทุกวันอาทิตย์ตอนหกโมงครึ่งครับ วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ